ทีนี้สำคัญสำหรับคำนี้ มันก็มีความหมาย ไกลออกไป ที่พูดว่าเป็นการตั้งอยู่แห่งธรรมเป็นกฎตายตัว แห่งธรรม ธรรมดา เป็นอิทัปปัจจตาคือกฎที่ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี นี่ เรียกสรุปสมัยว่าตถตา คือความเป็นอย่างนั้น อวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น อนัญญตตาความไม่เป็นไปโดยประการอื่น อิทัปปัจจตา แต่จะเป็นไป ตามอิทัปปัจจตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้น นี่คือร่องรอย ของสิ่งที่เรียกว่าไกวัลยธรรม ที่มีอยู่ในพระพุทธภาษิตในพระพุทธศาสนา คอยนึกทบทวนไปถึงข้อต้นถึงข้อความตอนต้นที่ว่า พระพุทธเจ้า หรือ พระตถาคตทั้งหลายจะเกิดขึ้นหรือจะไม่เกิดขึ้นก็ตามทิตาวสาธาตุ ธรรมธาตุนั้นตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว ตัวพระบาลีแท้ๆใช้คำว่าธาตุเฉยๆว่าธาตุธาตุหรือธาตุ ธาตุนั่นตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว พระพุทธเจ้าจะได้เกิดขึ้นก็ตามจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ตาม ธาตุนั่นตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว นี่เป็นเครื่องแสดงว่าก่อนพระพุทธเจ้าเกิดหรือพระเจ้าจะเกิดแล้วหรืออะไรก็สุดแท้ไอ้ธาตุนั่นตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว ธาตุนั่นเรียกเต็ม ความหมายหน่อยก็ว่าธรรมธาตุคือธรรมธาตุ แล้วขยายออกไปจนเป็น ธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตา อิทัปปัจจตาตัทตาอวิตตตาอนัญญตตาเป็นต้น ล้วนแต่ เล็งถึงความที่มีสิ่งหนึ่งซึ่งมีอยู่อย่างเป็นกฎตายตัวเป็นของตายตัวเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แล้วก็มีอยู่โดยไม่คำนึงถึงว่าพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นหรือจะไม่เกิดขึ้น นี่คือความหมายที่ว่ามีอยู่ก่อนสิ่งใด ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดขึ้น ก็ไม่ไม่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้หรือรู้จักสิ่งนี้ก็ไม่ได้เอามาพูดกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นไม่ได้มี เดี๋ยวนี้พอบุคคลประเภทพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น ก็เป็นอันว่าท่านรู้ลึก ไปจนกระทั่งรู้จักสิ่งนี้ท่านก็เอามาพูดมากล่าวมาสอนมาบอก มาบัญญัติ มาประกาศเปิดเผย ก็ทำให้เป็นของเข้าใจง่ายขึ้น นี่ก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าไม่ใช่ว่าพระพระพระตถาคตเหล่านั้นได้สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้น เพราะท่านได้ยืนยันแล้วว่าตถาคตจะเกิดหรือไม่เกิดมันไม่ไม่สำคัญไอ้สิ่งนี้มันมีอยู่แล้วเทียวนี่ พระบาลีมีอยู่ว่าพระว่าตถาคตทั้งหลายจะเกิดขึ้นหรือจะไม่เกิดขึ้นก็ตาม ทีนี้อยากจะคิดนึกให้กว้างออกไปหน่อยว่าคำว่าตถาคตนั้นไม่ได้แปลว่าพระพุทธเจ้าอย่างเดียว ตัวรวมเอาพระพุทธเจ้าเข้าไว้ด้วย ถือตามความหมายแห่งตัวอักษรนี้เลยว่ามาอย่างไรไปอย่างนั้น หรือมาอย่างนั้นไปอย่างนั้น นั่นก็ได้แก่สัตว์ทั้งหลายนะ สัตว์ทั้งหลาย มันก็มีมาอย่างสัตว์ไปอย่างสัตว์เกิดมาอย่างสัตว์ตายไปอย่างสัตว์เพราะนั้นสัตว์ทั้งหลายชื่อว่าตถาคต อย่างนี้ประธานุกรมภาษาบาลีก็ยอมรับแปลคำว่าตถาคตว่าสัตว์ทั้งหลายอย่างนี้ก็มี ตัวมาเหมือนที่ไปไปเหมือนที่มามาเหมือนที่ไปนี่คือสัตว์ทั้งหลาย ที่ถ้าจะให้เลยเถิดออกไปกว่านั้นมันก็ว่าสิ่งใดมีความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเองแล้วก็เรียกว่าตถาคตได้ทั้งนั้นไปอย่างไรไปอย่างนั้นมาอย่างไรมาอย่างนั้นก็ได้ทั้งนั้น นี่มันจะทำให้ได้ความไกลออกไปถึงกับว่าเมื่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันจะเกิดดับอยู่อย่างไรตามลักษณะของมันตามเกณฑ์ของมัน ไอ้ที่ตาว่าสาธาตุ ไอ้ธาตุนั้นจะยังอยู่อย่างนั้นจะตั้งอยู่แล้วอย่างนั้นเนี่ยคือไกวัลยธรรม มันจะตั้งอยู่อย่างนั้นอย่างไม่ดูหน้าใครไม่ฟังเสียงใครไม่เปลี่ยนแปลงไปตามอะไร ว่าให้ตถาคตทั้งหลายคือสิ่งที่มีเหตุมีปัจจัยให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ปรุงแต่งกันไปเถอะ ไอ้นี่มันก็จะอยู่แต่อย่างนี้ เนี่ยคือความเป็นอย่างเดียวของมันเป็นอย่างนี้ ความ มีลักษณะประหลาดประหลาดอย่างที่กล่าวมาแล้ว ถ้าจะแบ่งแยกซอยออกไปละเอียดก็ได้ แล้วก็เป็นดุ้นเดียวแข็งไม่แบ่งออกได้อย่างนี้ก็พูดได้ หรือว่าอยู่เต็มที่ ไปหมดในที่ทุกคนทุกแห่งก็ได้ หรือว่าอยู่โดดเดี่ยวก็ได้ แล้วแต่จะเล็งกันในแง่ไหน ทีนี้เมื่อพูดถึงคำว่าทิตาวสาธาตุมันก็ขยายออกความไป ขยายความออกไปเป็นธรรมธาตุคือธรรมธาตุ และธรรมธาตุเนี่ยขยายความออกไปเป็นธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตา กระทั่ง สรุปกลับเข้ามาสั้นที่สุดว่าตัทตาอย่างนั้นความเป็นอย่างนั้น หรืออวิตถตาความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอนัญญตตาความไม่เป็นอย่างอื่น คืออิทัปปัจจตา คือกฎตายตัวที่ว่าอิทัปปัจจตา เมื่อสิ่งเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น ขอให้เล็งดูว่า ท่านหมายถึงอะไร ที่เป็นตัว ประธาน ของคำพูดเหล่านี้ที่เป็นตัวประธานแห่งประโยคเหล่านี้ จะเห็นได้ทันทีว่า เป็นตัวกฎ คือตัวสิ่งที่เรียกว่ากฎนั่นเอง มีความหมายสำคัญมาก มันตั้งอยู่ในฐานะที่เป็นกฎ ธรรมทิตตาก็ดีธรรมนิยามตาก็ดีอิทัปปัจจตาก็ดีตถตาก็ดีตั้งอยู่ในฐานะที่เป็นกฎ นั่นสิ่งที่เรียกว่ากฎเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องสนใจในกรณีนี้ โดยเฉพาะ ในในในคำที่ใช้ในใน ในในคำพูด ที่ ได้เรียกว่าไกวัลยธรรม ไกวัลยธรรมเนี่ยคือธรรม ที่เป็นตัวกฎ มันมีอยู่ก่อนสิ่งใดหมด และมันไม่เปลี่ยนไปตามสิ่งใดและมันอยู่หลังสิ่งใดจนสิ่งทั้งหลายหายไปหมดจนกว่าจะมีสิ่งมาใหม่ กฎนี้ก็จะอยู่อย่างนี้ เรื่อยไป ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทิตาวสาธาตุ ธรรมธาตุนี้ตั้งอยู่แล้ว พระพุทธตถาคตจะเกิดหรือไม่เกิด ก็เป็นอันว่าไม่มีที่สิ้นสุดในการที่ตั้งอยู่ ตถาคตเสียอีกมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่เกิดขึ้นตั้งอยู่หมายความพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะเกิดขึ้นในโลกอีกเท่าไรก็ตามจะปรินิพพานไปสิ้นไปเท่าไรก็ตามจะวนเวียนกันอยู่กี่ ร้อยองค์พันองค์หมื่นองค์แสนองค์ล้านองค์โกฏิองค์พระพุทธเจ้าก็ตามไอ้ทิตาวสาธาตุเนี่ยธาตุนั้นตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว นั่นสิ่งนั้นไม่ใช่พระพุทธเจ้าหรือพระตถาคต สิ่งนั้นเป็นสักว่า ธรรมดาอันหนึ่งหรือกฎอันหนึ่ง ความเป็นอย่างนั้น ความต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างอื่นไม่ได้นั่นจะอยู่เรียกว่ากฎ ทีนี้เราก็ไปศึกษาในแง่ของวิทยาศาสตร์ธรรมดาสามัญทั่วๆไปก็ได้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ปรากฏออกมาเรื่อยๆก็เป็นเป็นมาตามกฎนี้อย่างว่าโลกนี้ไม่เคยมี แล้วเกิดมีขึ้นมาจะว่าจากดวงอาทิตย์หรือว่าจะมาจากหมอกเพลิงหรือว่าจะมาจากอะไรอีกก็ตามใจเนี่ยมันออกมาได้ด้วยอำนาจของอะไร นี่คือออกมาได้ด้วยอำนาจกฎของอิทัปปัจจตา ซึ่งตั้งอยู่ในฐานะเป็น ไกวัลยธรรม เป็นสิ่งเดียวเท่านั้น ไม่เปลี่ยนแปลงกับใครได้เลยแล้วก็เป็นตัวผู้มีอำนาจสูงสุด ที่จะให้สิ่งทั้งหลาย ออกมาหายไปออกมาแล้วหายไปเข้าออกมาหน้าฉากแล้วหายไปหลังฉากออกมาหน้าฉากแล้วก็ให้หายไปหลังฉากเนี่ยอยากบังคับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงให้เป็นอย่างนี้ คือสิ่งที่เรียกว่ากฎ เมื่อพูดอย่างนี้แล้ว ไม่มีใครจะคัดค้านพุทธบริษัทก็ไม่คัดค้าน เมื่อพวกที่เขานับถือว่ามีพระเป็นเจ้าเขาก็ถือว่าสิ่งนี้เป็นพระเป็นเจ้า แล้วเราอย่าไปดูถูกเขาในเรื่องพระเป็นเจ้า ไอ้เราก็ยังต้องยอมรับสิ่งนี้ว่ามีสิ่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ตลอดกาล แล้วก็เป็นกฎ ตั้งอยู่ในฐานะเป็นกฎ ให้สิ่งทั้งหลายมันเล่นละครไปไม่มีที่สิ้นสุด แต่เราไม่เรียกว่าพระเจ้า เราเรียกว่ากฎ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือกฎอิทัปปัจจตา หรือจะเรียกว่ากฎตถตากฎอวิตถตาหรือกฎ อนัญญถตาอะไรก็แล้วแต่จะเรียกมันมีคำแทนชื่อกันได้มาก แต่ถ้าเรียกให้เป็นสามัญญนามที่สุดแล้วก็ต้องเรียกว่าธรรมธาตุธรรมธาตุ ธรรมธาตุ แปลว่า ความมีอยู่แห่งธรรม คำว่าธาตุธาตุนี่ก็แปลว่าทรงตัวอยู่ รากศัพท์นี้ตรงกันหมดภาษาบาลีภาษาสันสกฤตภาษาละติน แปลว่าทรงตัวอยู่ คำว่าธาตุ แล้วมันทรงตัวอยู่อย่างที่เรียกว่า ตลาด พวกที่ทรงตัวอยู่จริงก็ล้วนแต่เป็น ไกวัลยธรรมนี้ นอกนั้นเป็นเพียงปฏิกิริยา ที่ถูกปรุงขึ้นมาถูกทำให้กระโดดออกมาแล้วกลับหายไปนั่นเป็นการทรงตัวอยู่ของความเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นการทรงตัวอยู่ของความไม่เปลี่ยนแปลงแล้วต้องเป็นในสิ่งที่เรียกว่าไกวัลยธรรมนี่ หรือว่าเป็นใน ธรรมธาตุอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าตถาคตจะเกิดหรือไม่เกิดไอ้ธรรมธาตุนั้นตั้งอยู่แล้วเทียวนี่ ตัวตั้งอยู่ตลอดกาลเทียว เอาเป็นว่าขอให้รู้จักสิ่งสักสิ่งหนึ่งซึ่งมีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวงกันแล้วกันวันนี้จะเสียเวลาสักชั่วโมง พูดเพื่อเข้าใจคำคำเดียวว่าสิ่งที่มีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวง เราจะมองดูกว้างออกไปว่ามนุษย์ในโลก ตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่รู้จักกันอยู่ในประวัติศาสตร์เนี่ย ถ้าพูดไปถึงก่อนประวัติศาสตร์มันก็จะมากไป เท่าที่รู้กันอยู่ในประวัติศาสตร์นี่มนุษย์ ก็มีความสนใจที่จะรู้จักไอ้ต้นตอของสิ่งทั้งปวง ที่เรียกว่าปฐมเหตุ หรือผู้สร้าง ก็แล้วแต่จะเรียกโดยภาษา ธรรมะ หรือภาษาชาวบ้าน ถ้าเรียกว่าปฐมเหตุนั่นอาจจะเป็นภาษาธรรมะถ้าเรียกว่าผู้สร้างก็เป็นภาษาชาวบ้านไป มันมีเหตุอันแรกมีต้นตออันแรกมีที่มาอันแรกสำหรับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจะออกมา นี่เรายอมรับว่ามันมีสิ่งนี้ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเรียก ท่านตรัสเรียกมันว่าธรรมธาตุหรือธาตุเฉยๆจะมีอยู่แล้ว นี่ที่เปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็ไม่เปลี่ยนแปลง ที่เปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าสังขตธรรม เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าอสังขตธรรม